สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 61/2 บางคนอาจจะแปลกใจนะครับว่าเมื่อวานนี้ยัง EP 70 อยู่เลยแล้วมันย้อนหลังมา 61/2 ได้ยังไง ก็เนื่องจากว่าเจ้าของคำถามใน EP 61 ส่งข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับ ใครที่จะไปดู EP 61 เพื่อให้รู้ที่มาที่ไปและปัญหาของการมาของคำถามนี้ก็ย้อนไปดูได้นะครับ หรือใครจะมาเริ่มต้นดูที่ EP นี้เลยก็ไม่ผิดอะไร ก็จะได้ข้อมูลอีกชุดหนึ่งนะครับ ซึ่ง EP 61 เนี่ย ถ้าคุณไปดูคุณก็จะได้ข้อมูลบางอย่างที่ใน EP นี้อาจจะไม่ได้พูดเอาไว้นะครับ อ้าวมาดูที่คำถามที่ส่งเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ สวัสดีค่ะ ดิฉันเคยตั้งคำถามมาแล้วครั้งก่อน แต่คำถามของดิฉันมันไม่ชัดเจน ตอนนั้นดิฉันถามว่าดิฉันอายุดิฉันเนี่ย53 ปี แต่ปี 2564 ดิฉันอายุ 54 ปีอีก 2 ปี ดิฉันก็จะได้รับเงินชราภาพ ตอนนั้นดิฉันทำงานมาตรา 33 แค่ 6 เดือน ผมว่าคุณน่าจะพิมพ์ผิดนะครับ เพราะว่า สิ่งที่คุณจะบอกต่อจากนี้ไป คุณบอกว่าคุณเป็นมาตรา 39 ดังนั้นการเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 แค่ 6 เดือน แล้วลาออกไปคุณไม่สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 ได้ ถ้าคุณสมัครได้ แสดงว่าเจ้าหน้าที่ที่รับสมัครคุณนั้น เขาสะเพร่า นะครับ เขาสะเพร่า ไม่ได้ตรวจตราให้ดีก่อน เห็นคนมาสมัครก็รับเลย ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ระวังคุณจะเดือดร้อน เพราะอะไรครับ เพราะว่า คุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 โดยมิชอบ โดยมิชอบก็แสดงว่าคุณไม่ได้มีสิทธิ์ตั้งแต่แรกแล้ว และถ้าคุณเป็นไปและคุณไปเบิกใช้สิทธิ์ต่างๆเนี่ย ก็เท่ากับว่าคุณใช้สิทธิ์โดยมิชอบ เอาเงินไปใช้โดยที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะครับ บางทีเขา ตรวจไม่เจอนะครับ แต่ดันมาเจอในตอนที่คุณจะไปรับเงินชราภาพ คุณก็จะ ยังไม่ได้รับเงินชราภาพครับ จนกว่าคุณจะ ไปเอาเงินที่คุณติดหนี้นั้นไปใช้หนี้ให้หมดก่อน จึงจะใช้สิทธิ์ต่อไปหลังจากที่เขาตรวจเจอนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ตรวจเจอก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็ระวังอีก ตรวจเจอทีหลังเอาเงินเขาไปใช้หมดแล้ว ระวังเขาเรียกคืนในตอนที่ไม่มีเงินไปคืนแล้ว ก็จะโดนฟ้องร้องได้นะครับ ดังนั้น ดูให้ดีไปทวนให้ดีนะครับว่า 6 เดือนจริงไหม ถ้า 6 เดือนจริงๆ ก็ คงจะต้องเดือดร้อนแน่ๆนะครับ ถ้ามีการใช้สิทธิ์อะไรไป ใช้สิทธิ์เป็นเงินก็เอาเงินไปคืนให้เรียบร้อยนะครับ แต่ผมสันนิษฐานว่าคุณต้องการจะพิมพ์ว่า 16 นะครับ 16 เดือน แต่มันกดเลข 1 ไม่ลง มันมาแต่เลข 6 นะครับ ผมแก้ให้ ทำไมผมจึงกล้ายืนยันว่า 16 เดี๋ยวดูต่อไปนะครับ เงินเดือนที่ได้รับคือค่าแรงขั้นต่ำ199 บาททำแค่ 6 เดือนนั่น ก็ตอกย้ำอยู่นั่นแหละครับว่า 6 เดือนผมก็จะแก้ให้ว่า 16 เดือนนะครับดิฉันก็ลาออกแล้วดิฉันก็ไปต่อมาตรา 39 เลยสรุปแล้วดิฉันคือดิฉันส่งมาตรา 39 มาตั้งแต่พ.ศ. 2551 ถึง 2564 นับรวมแล้วดิฉันส่งมาตรา 39 มาแล้ว 13 ปี13 ปีผมคิดเป็นเดือนก่อนนะครับ แล้วก็จะได้มาบอกด้วยว่าทำไมผมจึงมั่นใจว่าคุณพิมพ์ผิดนะครับ13 ปีมีปีละ 12 เดือนก็แสดงว่าส่งมาตรา 39 เนี่ย 156 เดือนนะครับ156 เดือน แต่ดิฉันโทรถามสำนักงานประกันสังคมว่าดิฉัน สำนักงานประกันสังคมเนี่ยว่าดิฉันส่งมาแล้ว 172 ถึง 64 อย่างนี้ก็แสดงว่าทางประกันสังคมจะรวมยอดมาให้กระมังไม่ต้องสงสัยครับเขารวมแน่นอนอยู่แล้วผมถึงบอกไปใน EP ที่ผ่านมาไงครับว่าถ้าคุณมีมาตรา 33 อยู่ด้วยนะ คุณคิดรวมมาหรือยังเพราะว่าประกันสังคมนะเขาคิดรวมเขาไม่ได้แยกนะครับดังนั้นน่ะคุณบอกตัวเลขมาลอยๆครั้งก่อนเนี่ยผมก็เลยสงสัย172เดือนของคุณดังนั้นวันนี้ผมได้คำตอบแล้วว่า172เนี่ย รวมมาตรา 33 แล้วนะครับดังนั้นคุณบอกว่ามาตรา 39 13 ปีก็คือ156 เดือนรวมทั้งหมดรวมมาตรา 33 แล้วที่ประกันสังคมบอกมาคือ172 เดือนก็ลองเอา172 เดือนกับ156 เดือนเนี่ยลบกันก็จะได้จำนวนเดือนของมาตรา 33 ดังนั้นคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาทั้งหมด 16 เดือนไม่ใช่ 6 เดือนผมจึงมั่นใจไงครับว่าคุณพิมพ์ผิดเพราะถ้าเกิดว่าคุณพิมพ์ถูกคุณเดือดร้อนแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณพิมพ์ผิด คุณไม่เดือดร้อนเพราะว่าคุณเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 อย่างถูกต้องครับ ต่อนะครับ ดิฉันมีสิทธิ์ได้รับชราภาพหรือเปล่าคะและจะได้รับเท่าไหร่คะขอโทษด้วยค่ะถามมากเกินไปขอบคุณมากนะคะที่ชี้แจงทุกอย่างให้ชัดเจน ได้เงินชราภาพครับ172 เดือนเนี่ยจะได้รับเงินชราภาพเป็นบำเหน็จยังไม่สามารถคำนวณเป็นบำนาญได้นะครับและเมื่อเป็นบำเหน็จเนี่ยผมก็คงจะไม่สามารถคำนวณตัวเลขที่ถูกต้อง 100% ให้คุณได้เพราะบำเหน็จมันจะมีตัวแปรในเรื่องของจำนวนเงินสะสมซึ่งจะมีบางช่วงครับที่เกิดภาวะวิกฤตอย่างเช่นปี 2 ปีนี้แหละครับที่เจอกับโควิด -19 เนี่ยทางประกันสังคมมีการเรียกเก็บเงินสมทบ น้อยกว่าปกติ ในอัตราส่วนที่น้อยกว่าปกติซึ่งถ้าเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับบำนาญเนี่ยเขาจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยการจะไปคิดบำนาญนั้นก็คิดตามปกติแต่พอเป็นบำเหน็จครับเมื่อเรียกเก็บน้อยเงินสะสมน้อยดังนั้น ก็ไม่สามารถที่จะเอาหลักการ ตามช่วงเวลาปกติเนี่ยมาใช้คิดได้นะครับดังนั้นผมพอคิดให้คร่าวๆได้นะครับแต่ ตัวเลขเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่ผมคิดให้ดูแน่นอนนะครับอาจจะใกล้เคียงแต่ คงไม่ถึง 100% และอีกอย่างหนึ่งคือจะมีในเรื่องของ ผลตอบแทนที่เหมือนกับเราฝากเงินกับธนาคารแล้วมีดอกเบี้ยตรงนั้นเขาก็จะเอามาบวกด้วยซึ่งผลตอบแทนของแต่ละปีก็แทบไม่มีปีไหนเลยที่ผลตอบแทนเท่ากันนะครับมี เยอะบ้างบางปีก็3กว่า4กว่านะครับ2กว่าบ้างก็มีนะครับ อ้าวผมจะคิดคร่าวๆเงินตั้งต้นก็แล้วกันนะครับตอนนี้คุณให้ข้อมูลมาก็คือเป็นมาตรา33เนี่ยทั้งหมด16เดือนฐานค่าจ้างคุณไม่ได้บอกมาเป็นเดือนแต่คุณบอกมาเป็นวันผมก็ขอสันนิษฐานนะครับว่าคุณทำงานสักประมาณเดือนละ26วันนะครับวันละ199บาท ทำงานประมาณเดือนละ26วันก็ได้เดือนละ 5,174 บาทนะครับ ในการคิดเนี่ยนะครับถ้ามีทศนิยมเนี่ยผมขออนุญาตไม่ใส่ทศนิยมนะครับเพราะว่าเวลาเขียนเนี่ยมันจะยุ่งเหยิงกันไปหมดนะครับซึ่งจริงๆมันต้องใส่นั่นแหละแต่พอไม่ใส่เนี่ยมันก็อาจจะคลาดเคลื่อนกันไม่เยอะนะครับและเนื่องด้วยว่าไหนๆมันก็คลาดเคลื่อนอยู่แล้วนะครับดังนั้นตัดทศนิยมออกไปผมว่าจะดูง่ายกว่านะครับถ้ามีทศนิยมผมขอไม่เขียนทศนิยมนะครับ 5,174 บาทอันนี้คือมาตรา33ในตอนนั้นที่คุณเป็นนะครับเป็นทั้งหมด16เดือนนะครับในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเราจะมีการสมทบถ้าเป็นภาวะปกตินะครับคือลูกจ้าง 3% นายจ้าง 3% เท่ากับว่ามีสมทบส่วนชราภาพเดือนละ 6% ถ้าค่าจ้างของคุณคือเดือนละ 5,174 บาท คูณด้วย 6% ก็แสดงว่าคุณสะสมในส่วนนี้เดือนละ310 บาทนะครับ ผมเขียนก่อนนะครับม33เท่ากับ310 บาทนะครับคูณด้วยจำนวนเดือนนะครับกี่เดือนก็คูณเอาไว้เดี๋ยวผมมาคูณทีหลังนะครับเดี๋ยวไปคิดของม39ก่อนนะครับแล้วค่อยมารวมกันทีหลังนะครับใครจะคิดไปล่วงหน้าก่อนก็ได้นะครับในขณะที่รอผมคิดของมาตรา39นะครับคราวนี้มาตรา39ก็คือมีฐานค่าจ้างอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับเราก็หา 6% ของ 4,800 บาทนะครับก็คือ ผู้ประกันตนมาตรา39เนี่ยก็คือเป็น ตัวเองด้วยแล้วก็เปรียบเสมือนว่า เป็นนายจ้างให้กับตัวเองด้วยก็เท่ากับว่าตัวเอง3นายจ้าง3แต่ที่จริงก็คือตัวเองทั้งหมดนั่นแหละ 6% นะครับก็ 4,800 คูณด้วย 6% นะครับก็จะเป็นเดือนละ288 บาทนะครับ288นะครับเอาละเรามาหาผลลัพธ์แล้วก็มารวมกันนะครับ 288 คูณด้วย 156 เดือนก็เท่ากับว่ามีส่วนนี้อยู่ 44,928 นะครับ 44,928 แล้วก็ของมาตรา 33 310 บาท 16 เดือน 310 คูณ 16 นะครับ ก็มีอยู่โอ้ยทำไมมันน้อยจัง สงสัยกดผิดนะครับ 310 คูณ 16 เท่ากับ 4,960 ครับ 4,960 บาท ดังนั้นนะครับก็เอา 4,960 เนี่ยไปบวกด้วย 44,928 เท่ากับว่าคุณก็จะมีสะสมอยู่ ผมเขียนข้างบนนะครับ 49,888 นะครับ 49888 อันนี้ คือตัวเลขคร่าวๆนะครับ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าบางทีเนี่ยมีภาวะวิกฤตเขาเรียกเก็บเงินสมทบน้อยกว่าปกติ คุณก็อาจจะไม่ได้มีสะสมถึงเดือนละ 6% ในบางเดือนนะครับ บางเดือนสะสม ประมาณ 1% 2% ก็มีนะครับ ดังนั้นตัวเลขนี้ก็อย่าไปเป็นจริงเป็นจัง และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้รวมผลตอบแทนด้วยนะครับ นี่คือผมคิดให้ดูคร่าวๆ ถ้าภาวะปกติจะเป็นแบบนี้นะครับ ดังนั้นใครที่จะถามเกี่ยวกับการคิดบำเหน็จนะครับ ผมขอแนะนำว่า อย่าถามมาเลย เพราะถามไปเนี่ยมันก็คงไม่ได้ตัวเลขที่แท้จริงหรอกครับ วิธีการที่จะดูว่าได้บำเหน็จเท่าไหร่เนี่ยง่ายที่สุดเลย คือไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของสำนักงานประกันสังคมมา หรือ ไปสมัครกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมเพื่อดูยอดเงินสะสม ยอดเงินสะสมชราภาพนั่นแหละ คือตัวที่เราจะได้เป็นบำเหน็จนะครับ แต่สิ่งที่เรายังไม่รู้และเขายังไม่ได้บวกเพิ่มให้เห็นเป็นตัวเลขในนั้น ก็คือผลตอบแทนนะครับ เราอยากรู้ว่าผลตอบแทนเท่าไหร่ ก็ไปดูประกาศของปีต่างๆที่ผ่านมาก็ไปดูแต่ละปีเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ก็บวกเพิ่มเป็นช่วงๆไป หรือใครที่มีเวลานะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ประกาศของปีไหนออกมาคุณก็ลองบวกเพิ่มของปีนั้นๆไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าใครที่จะได้รับเงินชราภาพเป็นบำนาญแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องยุ่งยากก็ได้นะครับ เพราะว่าบำนาญเนี่ยมีสูตรอยู่แล้วนะครับ แค่บอกจำนวนเดือน บอกฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายก็สามารถคิดได้แล้วนะครับ ดังนั้นถ้าถามเกี่ยวกับบำเหน็จมาผมอาจจะไม่ตอบแล้วนะครับ ใน EP ถัดๆไปนะครับ ก็ขอให้ EP นี้เป็น EP สุดท้ายที่มีการคำนวณบำเหน็จให้ดูนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราพบกันใน EP ที่ 71 ครับ สำหรับ EP นี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ใครจะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ก็ขอเชิญที่คลิปพื้นที่ตั้งคำถาม สวัสดีครับ